สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 26 สิงหาคม 2568 วันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,251.26 จุดนะครับ เพิ่มลดลงนะฮะ 11.41 จุดคิดเป็น 0.90% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 59,156.61 ล้านบาทเรียกว่าวันนี้กระสุนนะตกใส่หุ้นใหญ่ในส่วนของหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ แล้วก็พลังงานนะเรียกว่ามีแรง ขายนะเข้ามาทำให้ภาพรวมวันนี้เรียกว่าแหมทำให้ปรับตัวลดลงรวมถึงตัวของเดลต้าด้วยก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันเรียกว่าทำให้ ภาพรวมนี้ก็ถือเป็นการปรับตัวนะย่อตัวลงมานะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรจะได้มาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะหัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัด มหาชนหรือว่า KSS สักครู่ครับ ครับผมคุณกรภัทรได้ติดภารกิจนะครับต้องบอกเลยว่านะการที่ปรับตัวลงมานะก็ยังถือว่าทรงยังดีนะทรงกราฟยังคงแบบว่ายังมีลุ้นนะยังแบบว่าพรุ่งนี้ก็มันลุ้นกันว่าจะมีการกระเตื้องขึ้นหรือไม่แต่ว่าแนวรับที่เป็นจุดไฮไลท์นะจุดที่น่าติดตามนั่นคือ 1,240 จุดนะแต่เชื่อว่าก็ ต้องมาดูให้ว่าแรงขายเนี่ยจะมาจาก ฝั่งไหนที่แบบว่าเนืองแน่นนะหรือจะเป็นสถาบันหรือเป็นต่างชาติก็ต้องมานั่งติดตามกันนะแต่ว่าในส่วนของรายย่อยเองก็เชื่อว่าการที่ปรับตัวลงมามากกว่า10 จุดนะน่าจะเป็นโอกาสที่แบบว่ารายย่อยก็คงจะเป็นผู้ซื้อสุทธินะสำหรับวันนี้นะแต่ว่าตัวเลขที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนะเชื่อว่าหลังจาก 5:30 นนะตัวสรุปปริมาณการซื้อขายของนักลงทุนในกลุ่มจากตลาดหลักทรัพย์คงมีการ รายงานออกมานะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับหนึ่งช่วงของ4หุ้น สุดคุณกรภัทรเข้ามาแล้วนะครับผม สวัสดีครับคุณกรภัทรครับ ฮัลโหล
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม นะฮะวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับคุณกรภัทรครับ
ครับวันนี้ก็เห็นว่าตลาดเองค่อนข้างจะผันผวนนะครับกันทั้งโลกเลยก็ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องตัวจิตวิทยาลบนะครับในเรื่องตัว นโยบายคุณทรัมป์นะครับที่มีการส่งสัญญาณขู่นะว่าจะเก็บภาษีจากจีนเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น uncertainty แล้วก็วันนี้เป็นวัน rebalance ของตัว MSCI ด้วยนะครับก็เห็นว่าตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับจาก2ปัจจัยนี้ครับและบ้านเราก็เป็น net outflow นะประมาณ160ล้านเหรียญนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ช่วงท้ายเนี่ยนะครับซึ่ง foreign เองก็ rebalance เสร็จแล้วแหละหลักๆก็ขาย2ตัว ปตท OR นะครับกับตัว Home Pro นะครับที่2ตัวนี้มีเงินออกประมาณสักเกือบๆ160 170ล้านเหรียญนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ต่างชาติเองจะขายมากกว่า MSCI หรือว่าน้อยกว่านะครับถ้าน้อยกว่าก็จะเป็นจุดที่ imply ว่า นักลงทุนประเภท Active Fund เริ่มซื้อหุ้นไทยกลับนั่นเองครับผม
ครับผมนะสถานการณ์เป็นแบบนี้เรามองดูทิศทางนะของตลาดหุ้นแนวโน้มมันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับ
จริงๆต้องบอกว่าเซตเองวันนี้นะครับถือว่าในแง่ตัวโครงสร้างราคาเนี่ยนะครับโครงสร้างดัชนีเองเนี่ย ยังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็ยังคงยืนเหนือ เส้นค่าเฉลี่ย10วันได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ พักตัวนะครับโดยมีแนวรับหลักอยู่ที่1240ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ Thailand Focus วันแรกนะฮะอาจจะมีโมเมนตัมที่ดีก็ได้นะครับสำหรับเซ็ตไทยก็ดู1270 1277ครับผมมีโอกาสดีดตัวนะครับแต่ว่าก็คงไม่เกิน1277ครับ
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรนะต้องบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้เป็นงานของ Thailand Focus ต้องไปดูที่ว่านะการตอบสนองกับงานของ Thailand Focus เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกแล้วกันนะอีกหนึ่งปัจจัยที่ ทำให้ตลาดหุ้นไทย มีชีวิตชีวาในวันพรุ่งนี้มาในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการกดติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ Advance นะครับราคาวันนี้ปิดที่ 298 บาท เพิ่มขึ้น 7 บาท คิดเป็น 2.41% ตัวที่ 2 Home Pro นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 7 บาท 25 สตางค์นะ เพิ่มขึ้น 5 สตางค์คิดเป็น 0.69% และตัวที่ 3 นะ Beauty นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 43 สตางค์นะครับ เพิ่มขึ้น 5 สตางค์คิดเป็น 13.16% และตัวที่ 4 นะครับ สแกนหรือว่า SCN นะครับ วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 57 สตางค์เพิ่มขึ้น 12 สตางค์คิดเป็น 26.67% ครับ นี่คือ 4 หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนสนใจนะครับ อยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเทคนิคดูกราฟ ดูแนวรับดูแนวต้าน รวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ 4 หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงเจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวช นะจากบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะครับ วันนี้คุณอภิวัฒน์แนะนำมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นคือตัวของผลิตไฟฟ้านะหรือว่า EGCO นะครับ รูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่า ย่อสลับระหว่างทางนะครับ ให้แนวรับที่ 113 บาท แนวรับไปที่ 110 บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 117 บาท ต้านไปที่ 120 บาท วันนี้ราคาหุ้นของผลิตไฟฟ้าหรือเอสโก้นะครับปิดที่ 115 บาท ลดลง 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 1.29% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ ITC นะครับ รูปแบบของกราฟต้องบอกเลยว่าขึ้นทำไฮใหม่นะครับ ให้แนวรับที่ 15 บาท 10 สตางค์แนวรับไปที่ 13 บาท 80 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 16 บาท ต้านถัดไปที่ 16 บาท 80 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ITC ปิดที่ 15 บาท 60 สตางค์เพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 3.31% นะครับ นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียHOONINSIDE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับ กูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม